เบิ่ง คือไวแต่ว่าเดือน พอดี
เต็มแนวใด
อืมเต็มแล้ว ปกติหน่อยมันได้ใหม่มันจะเหี่ยวเลยพี่น้องคือคือเถานี่ แต่มันก็สิเริ่มเต็มขึ้นเต็มขึ้นเบ่งเลยล่ะ
โอ้ อันนั้นบ่คือความหมายว่าเต็มนะ
แม่นจะเข้าใจในใด อุ้ย
เราก็ยังว่าเต็มแนวใดอีหยังคือเต็ม
เอาเต็มก็คือแบบหน้าตาเต็ม เอ้าจะบ่เฮ็ดจะได้ออกมาใหม่ก็หน้าตามันก็สิเหี่ยวมันสิบ่ได้นั่น
อืม
แข้งขามันก็สิ เกือบอีแล้วข่อย กับ
เดี๋ยวหมุนเข้าไปยังก่อนนะฮะน่ะ
เดือนนางแดง
พี่กว่าพี่
ข่อย ข่อยสินั่งอยู่นี่ได้จ้ะนั่งกินข้าว
อ๋อกินก็กินกว่านี้ในใส่ติบข้าวน่ะ
เบิ่งเสียวให้ พาลูก
ไปไว้ในใส่ติบข้าว
ใส่ ติ๊บข้าวบ่มีปู
ผัวบ่ติบข้าวให้เมียบ่เฉพาะเห็นนางเหลียวขึ้นอยู่ในนี่
พูดนะหมอ ก็ว่าเอาใส่หม้อนะพูดเนี่ยฮะเด็กคือกระตุน จับวีแบบโลด
อืม ไปพี่น้องเอ้ยไปเบิ่ง บ่าวแตง กำลังปิ้งปลาให้เมียกินนี่ซั่นยังบ่สุกที่บ่าวแตง ผู้อยากนี่เจ้าว่า ใส่โคตรใส่โคเบิดแหละ ป๊าดตัวเอาให้แห้งอีหลีติ เอาสบายดี
สบายดี
ปิ้งปลาให้เมียเอาให้แห้งอีหลีติ
ตัวเขามักแบบนั้น
เอ้ย มักแบบนั้นว่าซั่น <coughs> โพดพอเบิดวิตามินมัน เบิ่งเบิ่งให้เบิ่งนำนี่ จนแห้งเลยผู้ ยังบ่พอบ่ซำนี่ พอแล้วมั้งซำนี่ สิกินแบบเอากรอบๆเลยบ่
โดย
แต่ว่าเขาเจ้ากินซุปเด้
อืม
เราบ่กินดิบ
มันสุกเกินแล้วอันนี้นะจะมันสิ จะมันสิไหม้เลย เบิดแล้วซีดมันนะ
อืม
ซีดมันแห้งมันกรอบเบิดเลย เดี๋ยวเฮือนเขาก็ได้พี่น้องเอ้ย เนาะ หลายคู่หลายคนก็ว่าคันเฮ็ดเฮือนแล้วบ่ให้ม้างหลังนี่ เอาไว้เฮ็ดขี้ไผ่เพิ่นว่า เอาไว้เฮ็ดครัว มีแต่เฮ็ดต่อออกไปอีกหลังหนึ่ง แล้วก็นี่ก็ว่าเฮ็ดหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
อันนี้สิหมองคั่วเด้อ บ่อนคั่ว
อืม
อยู่เห็ดกินมันเห็ดกับดินเลย เห็ดกับดินล่างสวยล่างบวงตรง
ปิ้งปลามันก็โพดก็โพดโอ้ย
ชั่วโมงหนึ่งเลยเราไปจักอันนี้ สบายดี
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 ปิ้งจนมัน มันกรอบมันเกรียมเลย เก็บผักกระแยงมาให้พี่น้องเลย
ให้เป็นแบบอันปลาทอดเลยเนาะ มันกรอบเด้
นางแดงกับลูกกินนมอยู่บ่ หวะ อืม มากินแต่นมแต่คนน้อย แจ้ง เอฟ ซี เด้อพี่น้องเบิดทุกคนเนาะ สำหรับเงินบริจาค สมทบ ซื้อดินพี่น้องเอ้ย ซื้อดินให้นางแดงตะแตงบัดนี้แหละเนาะ นางก็ได้อยู่ สองพัน บาทพี่น้อง ราคาดินน่ะ หนึ่งหมื่นห้าพัน
กินแบบไรได้สิตาเบิ่งนางกิน
บาทไทย เนาะ
กินกับข้าวเลยบ่ลูก
แต่คือว่าเอาแหละ
แม่นบ่ จำกินโลดเนาะ
ก็ต้องคอยเป็นคอยไปทีละอย่างเนาะเพราะว่าซื้อดินแล้วก็ต้อง
เดี๋ยวจะไปเบิ่งลูกนาง
เอ่อ เฮ็ดเรือนอีกนะพี่น้องเอ้ยเนาะ คอยเป็นคอยไป
ขึ้นบ่ อยู่ตารางบ่
เกินที่ขึ้นไปเบิ่งอยู่นั่งกินเนี่ยใด กินข้าวเนี่ยใด
ทันบ่นี่
กินกับปลาแห้งนี่บ่จ้ำมักพริกจ้ำ
มีหนังมีในเด้อ อย่าละบ่ บ่ลูก เอาสบายดี
ผัวได้สักคือว่าหมูไปปิ้งกินข้าวนำกัน
หนาเต็มอะไร
หึ
เอ๋
บ่ได้ปลาเอาหมูไปปิ้งมากินข้าวกับเมียบ่
กินแล้วดิ
กินเฮิงเท่าใด
กิน
กินบ่ยากดอก
กินว่างใด
เช้า
เออเมื่อเช้านี่
กินแต่เช้า
เออกินแต่เช้านั้นไม่ได้เช้าเลยตอนกินอะไรมาเนี่ย กินอันนี้เด้อ
เอากระโตกนะ
ใช้น้ำบ่ทันได้กินซิมเจ้านะ
นั่ง
น้ำบ่ทันได้กิน
นี่เด้
อันนี้
โดง
หนักบ่ทันได้กิน
น้ำกินบ่นี่นะ
กินน้ำสาง
นี่นั่งสางเลยรู้
ได้ทิศหนึ่งผู้ได้น้ำทั้งนี่นะ
อืม
กินน้ำบ่ได้เปลืองเลย ได้ต้ม บ่ได้ต้ม
เออนี่บอกคนน้อยนะ ว่าเราบ่ได้เห็นจักเถื่อเด้
เอาย่า
บ่ได้เห็นหน้า
เต็มแล้วนี่นะหนาเต็มแล้ว แข้งขาได้เต็มแล้วบ่ เต็ม เต็มเลย เออ เบิ่งค่ะไปเบิ่ง คือไวแต่ว่าเดือน เต็มนะ
เต็มแนวใด
อืมเต็มแล้ว ปกติหน่อยมันได้ใหม่มันจะเหี่ยวเลยพี่น้องคือผู้เฒ่านี่ แล้วมันก็สิเริ่มเต็มขึ้นเต็มขึ้นเบ่งเลยล่ะ
โอ้ อันนั้นบ่คือความหมายว่าเต็มนะ
แม่นจะเข้าใจในใด อุ้ย
เราก็ยังว่าเต็มแนวใดอีหยังคือเต็ม
อ้าวเต็มก็คือแบบหน้าตาเต็ม อ้าวจะบ่เฮ็ดจะได้ออกมาใหม่ก็หน้าตามันก็สิเหี่ยวมันสิบ่ได้นั่น
อืม
แข้งขามันก็สิ เกือบอีแล้วข่อย กับ
เดี๋ยวหมุนเข้าไปยังก่อนนะฮะนะ
เกลือนางแดง
พี่กว่าพี่
ข่อยสินั่งอยู่นี่ได้จ้ะนั่งกินข้าว
อ๋อกินก็กินกว่านี้ในใส่ติบข้าวนะ
เบิ่งเสียวให้ พาลูก
ไปไว้ในใส่ติบข้าว
ใส่ ติ๊บกับบ่มีผู้
ผัวบ่ติบข้าวให้เมียบ่เฉพาะเห็นนางเหลียวขึ้นอยู่ในนี่
ผู้นำมอน ก็ว่าเอาใส่มอนนะพูดเนี่ยหาเด็กชุดกระตุ่ม จับวีแบบโลด
อืม ผัวเจ้าน่ะกินข้าวแล้วซะบ่
กินแล้ว
ตอนเที่ยงนี่
ปิ้งปลาตัวหนึ่ง
มุ้งกะพี่น้องเอ้ย
ครับ เอฟ ซี แบบบ่มีมุงของมีได้พี่น้องมุงของ เมื่อนั้นเอื้อยนางเอานั่นมุงคอกคอกไว้แล้วก็ปกปกอีกทีหนึ่ง บ่นางแดง เจ้าเลื่อน
มุ้งขอบน่ะมีอยู่แต่ว่ามุ้งพ่อมุ้งแม่ติ
ลูกบอกเป็นคนละปก เอฟ ซี ก็จะหน่อยใจขาดเด้อ
แดด
ฮะ
แดด
มันแดดซอง
แดดสองคุณ
อืม จงบ่ได้หายใจอยู่แล้วว่า บ่ได้ปกเบิดแล้วว่ะ อืม
ข้าวเปลือกหรือข้าวสารอันนี้
ข้าวเปลือก
ข้าวสาร เอ้ากระเปลือกบ่
อ่า
ข้าวเปลือก
อันนี้บ่เห็นหน้าได้โฉบเดียวนี่บ่ บ่ว่าที่ได้โฉบเดียวนี่
สอง
ไอ้สองศอก อืม สองศอกกับเปลือกนั่นแหละพี่น้องเอ้ย สองศอกกับเปลือกกับไปสีแล้วมันก็สิได้ประมาณนี้เลยเนาะ
กินได้ไหมข้าวน่ะ เอาถ้วยมาใส่มาหีบนี่ก็ดี สิกินนั่นนี่เลยซิบ่
บ่ว่าได้ว่า ประมาณนั้นแหละจะง่ายกว่าจัก
แกะออกล้างให้บ่ถ้วยนี่
ล้างแล้วแต่ว่าถ้วยมันเขาหมึกเลยมันจะหึง นี่มันแตกนี่พี่น้อง ถ้วยแตกเลย
ถ้วยแตกก็ยังใส่เอาไปทิ่มถ้วยแตก
ทิมได้ได้
บ่ได้ทิ้ง
มีถ้วยอยู่สี่ใบอันนี้
ยังงาม
ยังงาม
มีถ้วยอยู่สี่ใบอันนี้ใช่ไหม
เอาไปไว้เกลือเป็ดเกลือไก่ผู้ถ้วยแตกนะ
ถ้วยบ่มีแล้ว
ยังมาใส่กินอยู่
นี่ดิ เบิดเท่านี้
เบิดเฮือนน่ะมีถ้วยสี่ใบ
สี่ใบ
จนเขา
มันเฮิงใส่น้ำห่อแล้วมันจะเป็นอะไร
จนเขียวเลย จากถ้วยบ่แม่นสีเขียวก็กลายเป็นสีเขียวไปโดยอัตโนมัติโลด
มันล้างบ่ออกเลยไหน
อืม
มันล้างบ่ออกเขาใส่เฮิงแล้วมันจะเป็นแบบนี้ถ้วยยางมันไม่ถ้วยอันกระเบื้อง นี่ดีใส่น้ำห่อน
บ่มีแจ่วบ่บ่ได้จ้ำแจ่วบ่
บ่
กินปลาแห้งแล้วบ่
กินแจ่ว กินแต่ปลาแห้ง
อ๋อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย กินไม่ได้ค่อยเมื่อยโลดค่อย ไม่ไหวโลด
จ้ำแจ่วจ้ำเกลือ
กินโลดกลัว
นั่นน่ะ เออ
นั่นแหละกินให้
ค่อยเมื่อยน้ำเขาก็แห้งเขาความแข็ง
เอฟซีเบิ่งดู เบิ่งดูของกินแม่ลูกอ่อนน่ะ <coughs> ของกินแม่ลูกอ่อน อยู่ลาวเขากินกันแบบนี้ได้พี่น้องเอ้ย
บ่ได้
คน บ้านนอกบ้านนาเฮา
แบบนั้น บ้านเขาเจ้าสิคลำหลายกว่าบ้านเฮา
อืม <coughs>
ไปมา
หมู่เพิ่นมาบ่
เออ
โดย
หรือสร้าง
โม่โม่โม่
บ่
อันนี้ขาขู่
อืม
ขาขู่ก็คือมีสีมีสังกันเนาะ
เขาสิลงเตาซะบ่
ลงเต้าเอาแต่กกบกตัวนั่นแหละ จะร้ายอยู่เนาะ
แซ่บอยู่กินข้าวน่ะ
<laughs> บ่ได้แซ่บ
ฮะ
บ่ได้แซ่บ ก็แม่นแหละ กินไปแต่บ่มีเหือมีแฮง
แล้วว่าแซ่บโอ้โหข้อยก็สิงึดแล้วเขาว่ากินแบบนี้แซ่บ
บ่ได้แซ่บอะกิน
แกงบ่ได้บ่
แกงได้
อืมแต่เจะอยากกินปิ้ง
โดย
เบิ่งเขานะว่าเป็นตาเป็นตาอยู่เขาแข็ง
แกงนี่มันสิยุ่งยากแหน่จักหน่อยเด้อเพื่อสิได้กิน
สิไว้ว่าตัวนี้ สิไว้กูปิ้งโอ้ย
แม่นซะบ่
น้ำปวดนั่นเนี่ยมันก็เปื่อยได้ปลานั่น
อืม ยำบักหินซะบ่
กินทีน
ต้องมีแนวบำรุงเด้อนางแดงนี่
กินยังเนี่ยได้ ไก่เลยเนาะ
ไข่
ไก่เด้อพี่น้อง เพื่อ เอฟ ซี อยากอัน เนี่ยแล้วก็แนวอยู่แนวกินก็ต้องซื้อไก่ไก่ก็ต้องไก่บ้าน ไก่พันธุ์กินบ่ได้ ของกินนี่ก็สิแบบสิไปซื้อเขาเห็ดนี่ก็บ่ได้อีกยันเขาใส่หันใส่นี่ยันพิษกรรมอีก ต้องเฮ็ดกินเองแม่นบ่นางแดง
โดย
น่ะ เดี๋ยว เอฟ ซี สิบ่เข้าใจ ว่าซื้อหันซื้อนี่มาให้นางแหน่บำรุงเพิ่นว่า
เขาเว้าหยังกันน่ะ
หมู่ ว่า ไปพุ่นแล้ว
อืม <coughs> เขาโซเหล่กันเขาสิมาลงเตาอยู่นี่บ่
บ่ว่าหมู่ไปกินข้าว
อืม
หมูว่าเธอไปกินข้าว
โดย
เออ
ตอนหมู่ลงกินข้าว
คนนี้บอกจะไปนอนอยู่นำกัน
บ่
บ่แม่นบ่ ไปเที่ยว
เรือลัง
อันไหน เออร้านไก่ๆนี่บ่
โดย
คือว่าเฮานั้นไปยามใดคือบ่เห็น
ไปไปเขาก็ไป ไปถามหมู่นี่แหละ
เดี๋ยวมันบ่นอนบ่นอนก็อย่ามัน คือคือมันจังนอน
เมื่อคืนไปนอน
บอก
คืนนี้ยัง ยังคอยเมื่อยนะ
นั่งเห็นยัง
นั่งอุ้ม
อุ้มมันเห็นยัง
อุ้มไว้ ไปนอน
หักหายบ่
ไม่ได้หายมันหรอก
โอ้ยจะยังไปอุ้มมันป้ามันนอนนี
อือมันบ่ให้บัดสิอุ้มมันแนวใด
่
ก็ได้มันให้มันมันซ้อมันให้จั่งอุ้ม
แต่เรามันสิติดมือมันยังดอก
ก็นอนนำมันอยู่หั้นแหละนอน
จน
ปักเบิ่งมันหายบ่มันเหนียวบ่แค่นั้นแหละเนาะ
ดังพาย
บ่กังเว้นแบบนี้นะต้องให้มันนอนหลายมันบ่นอนก็พยายามมันอยู่เป็นเสร็จ มันนอนหลายกังเว้นแล้วมันสิบ่นอนเลย สิเป็นนั่นน่ะ นี่มันมืดตามก่อนมันสิอิ่ม มันอยากแอ้อยากหยังก็อย่ามัน
โอ้ย ของกิน
ไปแล้วบ่
แต่มื้อเช้านี่นะกินหยังซะ
กินหน่อไม้
อืม
หมอนี่ถามแล้วลืมเลย
กินหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
แกงบ่หรือว่าต้ม
แกง
อืม แกงนี่ผักกะยงขะแยงก็ใส่ได้บ่
เอาคือกินแกงหน่อไม้ได้
ไม่ได้ใช้
ฮะ
ไม่ใช้มันเป็นไง
ผักกะแยงนี่กินบ่ได้บ่
ใช้แต่ว่าพริกกับเกลือไปนัว
เอาเหี้ย พริกเกลือ
ไผไปหาหน่อไม้น่ะซั้น
หัว
ปลาแดกก็กินบ่ได้
บ่
มันคือสิแซ่บเนาะแกงหน่อไม้นี่
ไม่ได้แซ่บดอกกินมานั้น
เอ้า อย่าพอจะมี
กบเขียดน่ะคือบ่ไว้กินซะสิเอาให้เฮ็ดหยัง
ปัญญา
ฮะ กบเขียดบ่อยากบาดนี้
กินแล้วแล้วเบื่ออยู่บ่
อือ
แต่เช้าไปกินกบเขียดอะ
เออนางบ่กินอยู่แล้ว นางบ่กินกบกินเขียดอยู่แล้ว
แม่นซะบ่
ตั้งแต่เป็นเช้าไปกินกบเขียด
แม่น ข้อย ข้อยเคยถามอยู่นางบ่กินกบกินเขียด
เออ
แต่เป็นสาวข้อยลืม
พอผัวไปเยื้องนี่ก็ให้เอาแต่ปูแต่ปลามาติ
เอาแต่ปลา
อ๋อ
กบปลาเหมือเมื่อซื่อๆ
อืม
เป็นหยังจั่งบ่กินกบเขียดน่ะขี้เดียดซะบ่
ไม่ได้เครียด
แต่เป็นสาวก็บ่กิน
คนบ่คนบ่มัก คนบ่มักกินค่ะ
ไม่ได้กินแต่เช้า
ไปรู้หยังมาเกี่ยวกับประวัติกบกับเขียดน่ะมันเป็นหยังจั่งว่าบ่อยากมัน
คิดอยาก
<coughs> มันมันมันเป็นตาแพงบ่หรือว่าแนวใด มันเป็นตาสงสารซะบ่มัน เฮ็ดกองมอกแก๊กแม็กอยู่แล้วบ่อยากติหรือว่าจั่งใด
กินละมันสิหา
อืม
มันบ่ถึก นานกับพยาธิค่ะ
แต่เป็นสาวก็สิฮากแม่นบ่คันกินเข้าไปแล้วน่ะ หรือว่าแนวใด
เครียดแบบแบบนั้นแหละ
ทั้งเขียดทั้งกบเป็นแบบนั้น กินแล้วอยากหา
ก็เลยบ่ได้กินเลย หันเห็นกบแกเอามือให้ลูกกิน
อืม
ฮักให้เฮ็ดให้เฮ็ดให้ลูกให้ผัวกินนี่เฮ็ดได้อยู่บ่
เฮ็ดได้
อ๋อเฮ็ดได้จำได้เนาะ
โดย
แต่บ่กิน
ก็กินบ่ได้ <coughs>
โอ้ เป็นแม่ลูกอ่อนแห้งขลั่มแล้วแห้งนักแล้วนางแดงเอ้ย
อย่าเลย
นักแล้วใด
ยังกินน้ำร้อนอยู่บ่นี่
บ่ได้กินน้ำฮ้อน
โอ้อย่ากินเลยน้ำต้มนะ
ยาแต่หึง
เธอสิกินน้ำบ่จัก
น้ำในขวดน่ะเด้กินบ่ได้บ่ อืม
น้ำล้างมือ
กินน้ำสาง
อืม
จะสิมากินน้ำบ่
น้ำมันไม่ได้กิน
จะเออเอาสิเอาหนังบ่นางคำตา ไปแหละผัวน่ะไปกินข้าวบ่หมู่มาตามไปกินข้าวว่าซั่น ก็ได้ยังได้สู่กันกินเนาะ
มีของกินบ่จัก
อืม
ขึ้นแตะเกี่ยวข้าว
ไปเกี่ยวข้าวกับเขาบ่
บ่ กูก็มานั่นแหละ
นั่นแหละเขาคือมานำไปกินแต่เขาไปกินหยัง
ไปนำอยู่ใช่
อธิวานำนะมานำนะ
มานำไปบอก ไปบอกว่าหมู่ยาวบอกกินข้าว
เออหมู
เออหมู่คอย
อืม
เขามาบอกว่าหมูเจ้าบอกกินข้าว
ยังบ่แล้วเด้เพื่อนอันนี้
แสดงว่าเขาสิมาบอกให้ปลูกแล้ว
ยังบ่ได้แล้วข้าวเกี่ยว
หมูไปกินข้าว
เว้าแล้ว เพื่อเราสิเข้าใจเนาะ
ต้องใช้เวลา
เออ เอ้าปล่อยมันซะบ่
กับปอยบ่เห็นติ
ปล่อยละ
คือว่าหากะปล่อยมันบ่ได้ไปทางใดนะ
หากระปอยเมื่อวานนี้
มันไปตอนใดซะบาดนี้
มันก็ไปเรื่อยๆบ่เห็นติอันนี้ค่ะอูอูอู แม่นบ่
แม่น เสียงนางอันนั้น แม่นมันถ่ายบ่
บ่
เพราะว่าเสียงหมู
บ่ได้ทาย
เวลาสิว่าได้มันเสียงอู ไปกินบ่แรงอีกแล้วฮะเนาะบ่
ลูกนี่บ่ได้มานอนเลยแม่นบ่เมื่อนอนแบบนี้นะ
บ่ได้มานอนเลย นอนน้ำยา
อืม เมื่อคืนนี่เด้สะผัวนอนอยู่เรือนนี่อยู่บ่
นอนอยู่เฮือนนั่นแหละ
หมูกะ เบิ่งสภาพหมูเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อมาให้ใหม่แน่ว่าซั่น ฝากเงินมาเด้อพี่น้องเด้อเฮาสิซื้อมาให้
ซื้ออิหยังมาให้ใหม่
มุ้ง มุ้งขาดเด้ มุ้งขาดมัดจุกไว้บ่เห็นเลย
อืมใครอยู่ดอกช่วงนี้มันหนาวมันบ่ค่อยมียุงดอก แต่หน้าร้อนนี่ฮ้วยบ่เว้าเด้อ
จักสิแม่นจักปีจักปีละหมุ่งจ้ะนะ บ่ดังแดงฮะ
มุง มุงยาเอาให้
ยาเอาให้ โอ้
คือสิบ่ได้ซักเนาะ คันซักนี่ขาวเลยเด้อนี่
บ่ได้เท้า เก่าเลย
มันเก่าแล้วสีนี่มันจะหึง
อืม มันบ่ออกบ่สีนี่ก็ไปซัก ไปแช่น้ำแผบไว้จักชั่วโมงหนึ่ง
เพราะว่ามันถืออันควันฟอกควันไฟนะ มันก็เลยเป็นแบบนี้
รายการอิหยังตำราอิหยังอะนะ ในปึ้มน่ะ
ทำลายเจ้าชีวิต
ตำราเจ้าชีวิต
อืม
มีว่าตำราเจ้าชีวิตอีกบ่ได้นะ
บ่แม่นเจ้าชีวิต เขาเอิ้น
เอาไว้อิหยังไว้ท่องไว้สูตรหยัง
บ่ได้สูตรหยังเอาไว้ซื่อๆ
อืม บ่แม่นเขาฆ่าหมูกันแล้วบ่คือตึมต่ำตึมต่ำอยู่
มันไปดุดเขาเขา ดุดหลายบ่ มันดุดซื่อๆหรือมันกินนำ
บ่ได้ดุดมันกิน
มันกินใช่บ่
กินข้าวแล้วล่ะ
มันกินอะไรนะกินห่วงมันอะ
กินห่วงมัน
อะไรหมูนะมันกินแบบนั้นติ
กิน
เอา
อืม
ปกติหมูมันจะไปดุดเขาเลยเนาะ
บ่ได้ดุดแต่นี่มันกินแล้วล่ะ
เออ
อืม
หมูนางนี่แตกแปลกเลย
หมูนี่
กินเขาโลดกินห่วงโลด
ขนาดเขาเองยังลงกิน
อืม
อืม
มันเกลียดกิน
บ่เคยเห็นจากเถือมันกินอะไรเด็ดห่วงเด็ดห่วงมันหรอบ่
แล้วมันก็หูดลงมากินนะ พยายามกินกรุบๆเลยแหละหมูเนาะ
อืม แต่ก็เห็นแต่มันไปดุดให้น้องให้หน้าเขาเขาเวลานั้น
บ่ได้ดุด กินข้าวแล้ว
โอ้ กินเขาโลด ตายได้สิ
กินน้อย
แม่นหิวข้าวแล้วบ่
แบกอ้อยมาลำหนึ่ง ไปเอาในแซ่นะ
นี่เด้นี่ที่สวน
อ๋อ
แม่นอีหลีบ่หมูไปกินข้าวกันน่ะบ่าวแตง
ไม่ใช่
หมูน่ะ
หมูเจ้านะ
บ่
แม่นหมูในเฮือนนี่บ่หรือหมูไผ
ใส่หมูเมื่อกี้นี่
บ่เป็นหมูเจ้าบ่
ไม่ใส่
ในใส่พอละ
บ่แม่น
ได้ผูกต่อเลยคอมันจะบาด
ของกิน
ต้องเห็นการบ่อยากผูกเลยต้องเห็ดคอก เห็ดคอกหมูเด้
ข้าวหมดแล้ว ปุ๊บ
<coughs> เขาแล้วเบิดแล้วบ่
อืม ยังเจ็บ คือนั่นนี่ยังทันเลย
ยังแต่เพื่อนหนุ่ม
ให้มันกินแน่หน่อยหนึ่ง
มันกินในหนึ่งเยอะ
เออคือว่า ไก่เขายังกิน เขาเอา พี่ เอาเลยกินโลด
อืม
โอเคโอเค
นอนสะเอะอยู่เนาะอ่ะได้จบคลิปไปซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อเนาะเป็นกำลังใจให้ นางแดงเฒ่าแตงเพิ่นแหน่ เนาะให้มีเฮือนมีซาน มีที่มีทางเป็นของเจ้าของ ที่มันหนาแน่นกว่านี้ไวๆแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เราก็ยินดีที่จะเป็น สื่อเป็นสะพานบุญให้นั่นล่ะ ความอยู่ความกินเขาก็บ่จักแนวสิว่าเนาะกินกบกินเขียดก็ กินบ่ได้
หมูก็กินบ่ได้
หมูกินบ่ได้บ่แม่นกินบ่ได้ดอกกบเขียดนี่คือบ่กินเลย
ปลาหมูนี่คลำ
พิษพยาธิอีกจักเป็นพยาธิปีศาจดอกอัน นางแดงนี่ก็ดี
คลำแม่ลูกอ่อนเนาะหมูนี่กินบ่ได้
กินได้แต่ซี้นไก่
ไก่กับไก่บ้าน
ปลา ปลาข่อ
ปลาคออย่างเดียว
ปลาดุกกินได้อยู่บ่
บ่ได้
ปลาดุกก็บ่ได้
กินบ่ได้ปลาดุก
เจ้าคลำ
กินแต่ปลาค่อ
อืม
กินแต่ปลาคออย่างเดียว กันปลาปลานี่กินแต่ปลา
อืม
ปลาขาว
ปลาขาวปลาหางแดงกินบ่ได้อีก กินยากกินหยัง
จักยามใดสิกินได้เนาะ
ยังคลำแบบ
คลำจนลูกใหญ่
ปลาหางแดง
นี่บ่ตายก่อนจะบอก เขาบอก
ลูกกกก็ได้จนลูกใหญ่จึงกิน
บ่ตายดอกมันหักสิจ่อยผอมนี่แหละเฮ็ดให้เราบ่มีเหือมีแรง
มันเมื่อยมันเพลียนี่แหละมันบ่มีเหือมีแห้งนะแบบเฮากินคลำหลาย
กินสดน้ำสดในน้ำมันจั่งมีเหือมีแรงอือ อ่ะสิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สู้ต่อไปเด้อเอาสบายดี
สบายดี
นางแดง
โดยสบายดี
สบายดี
สบายดีสบายดีอืม พี่น้องในบ้านนี่ก็ดี
ไปมาไกลยังวะ
ซี้นไก่ นี่เด้นี่สองตัวนี่บ่ขายบ่
ว่าซื้อหน่อยๆ
เพิ่นบ่ซื้อบ่สองตัวนี่เขาบ่ถามแหน่
โอ้ย